สวัสดีครับผม เมื่อคืนนี้ฝนตกนะฮะ ตกไม่เยอะครับปล่อยๆทั้งคืน ก็เช้ามาก็ลองมาดูแม่น้ำครับเผื่อปลาจะเข้านะครับ ปลาอาจจะได้น้ำใหม่อาจจะตื่นหรือเปล่า เราก็เดาๆดูครับ ปีนี้ยังไม่มีหมายอื่นเลยนะฮะหมายฝายก็น้ำยังไม่ลงนะครับ โอ้เช้าน้ำลงด้วยนะครับ น้ำไม่เยอะนะ ลองดูครับเผื่อตัวจะเข้านะ แต่น้ำแรงอยู่นะครับน้ำไหลแรงอยู่ น้ำไหลแรงไหลเชี่ยวอยู่ดูตามแนวน้ำอะ มันจะไม่ค่อยนิ่งมันจะไหลเร็ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า เช็คเบรกครับ เช็คสายเหมือนเดิม ไม้แรกสำคัญเสมอนะครับ สำคัญจริงๆฮะและเหยื่อก็ตายด้วย เอาใหม่ครับ ตี คอนดานนะ โดนครับ มีไซส์อยู่นะ ใช้ได้ฮะโอ้เกี่ยวมาเลยครับเกี่ยว มันโฉบนะครับ เกี่ยว เนี่ยดิ้นแรงนะครับ อันตรายมาก ไซส์ประมาณ 6 ขีดนะครับ ตัวนี้ กระสูบ กัดก็ดีเหมือนเดิมครับ Gen X Vibration นะฮะ 10 กรัม ตัวอ้วนๆป้อมๆเลย นี่ฮะ โอเคฝากผลงานด้วยครับผม ได้ปลาปิ้งแล้ว